คำสั่งศาลปกครองสูงสุดเมื่อเดือนที่แล้วที่ให้นำที่ดินของสวนปาล์มน้ำมันหมดสัมปทานในจังหวัดกระบี่เนื้อที่รวมกว่า เจ็ดหมื่น ไร่มาจัดสรรให้กับผู้ไม่มีที่ดินทำกินได้กลายมาเป็นความหวังของชาวบ้านนะครับหลังจากที่รอคอยกันมากว่า ยี่สิบ ปีล่าสุดพวกเขาจึงออกมาเคลื่อนไหวเพื่อให้ทางจังหวัดเป็นคนกลางในเรื่องนี้ครับ การรวมตัวกันของชาวบ้านในชื่อกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มเรียกร้องที่ดินทำกินจังหวัดกระบี่ราวๆสามร้อยคนหน้าศาลากลางจังหวัดถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวครั้งแรกนะครับเสมือนเป็นการยืนยันเจตนารมณ์ให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมป่าไม้เร่งนำที่ดินสวนปาล์มน้ำมันหมดสัมปทาน สิบเอ็ด แปลงเนื้อที่กว่า เจ็ดหมื่น ไร่มาจัดสรรให้กับผู้ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองก็เป็นไปตามหลักแนวทางปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมากรณีทนายความตัวแทนชาวบ้านเป็นโจทยื่นฟ้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้รับผิดชอบไม่ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และมติคณะทำงานแก้ไขปัญหากรณีราษฎรเข้าครอบครองสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่เอกชนขอใช้ประโยชน์เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับตั้งแต่มีคำพิพากษาครับ สำหรับคดีนี้ทนายความตัวแทนชาวบ้านกลุ่มเรียกร้องที่ดินทำกินจังหวัดกระบี่ยื่นร้องต่อศาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับหรือมีขึ้นหลังจากมีมติครม.เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ยืดเยื้อมากว่า สิบ ปีตอนนั้น รวมจนถึงวันที่ มีการประกาศก็เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับชาวบ้านจึงเดินทางมาเรียกร้องให้ทางจังหวัดเร่งเป็นคนกลางในการกำหนดหลักเกณฑ์หรือว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการจัดสรรที่ดิน
ตามมติคณะกรรมการวันที่ สิบสาม มกราคม สี่เจ็ดครับ มันเขียนไว้ชัดเลยในกรณีราษฎรบุกรุกเข้าไปครอบครอง ที่ดินหมดอายุการอนุญาต ที่หมดอายุแล้วให้ดำเนินการจัดสรรให้เขา ตามความเป็นธรรมคือหนึ่งให้ คนนอกพื้นที่ที่มา มาเรียกร้องกับผมเนี่ยส่วนหนึ่งให้คนในพื้นที่เป็นหลักส่วนหนึ่งให้นายทุนกลุ่มส่วนหนึ่งแต่ถ้าแปลงไหนที่นายทุนบุกรุกนายทุนจะไม่ได้เลยนะผมอ่านละเอียดแล้วถ้าแปลงไหนที่นายทุนบุกรุกจะไม่ได้ แต่ถ้านายทุนบุกรุกเกินหมด ในส่วนที่บุกรุกเกินนะครับถ้าในส่วนที่นายทุนบุกรุกเกินสัมปทานนะครับต้องมาจัดหมดนะครับสรุปแล้วผมนั่งวิเคราะห์เลยนะครับนักข่าว จัดหมดเลยนะครับ จัดหมดนะผมนั่งวิเคราะห์บุกรุกทั้งนั้นนะครับ
หนึ่งในชาวบ้านกลุ่มบางสันพัฒนาเป็นกลุ่มที่รวมตัวกันเรียกร้องที่ดินทำกินในพื้นที่สวนปาล์มหมดอายุสัมปทานของบริษัทยูนิวานิชในตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับโดยได้มีการเข้าไปสร้างเพิงพักในพื้นที่เพื่อรอเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาจัดสรรที่ดินทำกินรวมระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมามีเพียงการยึดคืนพื้นที่แต่ก็ยังให้นายทุนทำกินเก็บเกี่ยวผลผลิตเพิ่งมาดำเนินการอย่างจริงจังในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาด้วยการเดินหน้าโครงการปลูกป่าทดแทนแต่เมื่อมีคำสั่งศาลปกครองสูงสุดลงมาก็ควรจะเร่งดำเนินการนำที่ดินมาจัดสรรให้เพียงพอเสียก่อนครับ
แต่ว่าเน่งๆอะป่าไม้มาโคนเดี๋ยวนี้ดูซอย มาโคนเนี่ย
พรุ่งนี้เราอยากได้ยินคำตอบยังไงบ้างครับ
ความโตไว้ผู้ว่าจัดการให้ได้ชาวบ้านเข้าไปอยู่อย่างหน่อยๆได้ปลูกลูกเครืออยู่ในนั้นกันอย่างดี ไม่ต้องปลูกอะไรก็ได้ ให้ปลูกลูกเครือปลูกป้ามนานๆตัวปลูกก็ไม่ปลูก
นับตั้งแต่มีมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็มีชาวบ้านหลายจังหวัดทางภาคใต้รวมถึงจากภูมิภาคอื่นๆทยอยเข้าไปปักหลักก่อสร้างเพิงพักชั่วคราวอยู่ภายในสวนปาล์มน้ำมันหมดอายุสัมปทานทั้ง สิบเอ็ด แปลงนะครับจนมีการกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่แล้วก็อิทธิพลท้องถิ่นต่อเนื่องมีแกนนำกับชาวบ้านถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ คนบาดเจ็บอีกจำนวนมากแต่ว่าทุกคดีก็ดูเหมือนจะยังไม่มีความคืบหน้าครับ